This spider's really soft and comfy.
Well, good for you. Can you help me get to the other side?
คน
Okay, I'll look around.
ทำไมต้องรีบอ่ะ
I need a lift here, May!
ก็หมาปะ
เร็วๆไป
<laughs> สะอึกตั้งถึงเมื่อกี้
ไม่เอาไป เออ <laughs>
สงสารคนสะอึกว่ะ
เออ
<laughs>
Oh, I miss going hiking in the forests.
เออ
Another spider! Let's get it out of there!
Oh, yeah. Oh, it's trapped.
ไม่ เออ หลายวันพันปีไม่เคยสนิทวะ อย่า
หยุดก่อนหยุดก่อน หายใจเข้า กั้นหายใจ กูมีเรื่องจะบอกเลย
ไม่ ไม่ไม่เชื่อ
ไม่ ก็คือวันพฤหัสใช่ปะ เหมือนกูจะเป็นแบบเป็นหวัดใช่ไหม
อะไร
กูอะ
โอ้
กูเข้ามากูเข้าบ้านใช่ปะ
โอ้
ใช่กูไปซื้อกะหรี่ กูไปซื้อกะหรี่กินเพื่อน
กะหรี่ปั๊บ
ไม่ มึงก็เห็นนี่อยู่ข้างข้างที่ทำงานกูอ่ะ อืม ไม่กูซีเรียส
โอ๊ย ไม่ออก
เดี๋ยวนี้ฟังมาตัดต่อฉากนี้แล้วก็ มึงเข้าใจคนสะอึกแล้วใช่ไหมแม่งกูอยากจะแบบหยุดแล้วแบบแม่งทรมานชิบหาย
คำ
เนี่ยเวลากูสะอึกกูก็เป็นแบบนั้นนะเพื่อน ซึ่งกูอยากจะหยุดแต่แม่งหยุดไม่ได้ เข้าใจกูหรือยัง หึ หึ
ขำ
ขำอะไรก่อน
ขำสะอึก
เนี่ยตอนที่กูสะอึกอ่ะมึงอยาก อยากให้มันหยุดสะอึกถูกไหม
เดี๋ยวเพิ่งไปกินน้ำ
อืม
อย่าทำมันเป็นเรื่องตลก
อืมไม่กูเป็นประจำ
มึง มึงอย่าทำมันเป็นเรื่องตลก
เอาไปตัดต่อเองนะ
ขำสะอึกเหรอ
ไม่ ให้เราเล่นแบบ flow flow you know yo yo
กูหายแล้วมึง ไป เห็นปะ กูเห็นยากเลย
แต่มันก็ลำบากสิ
ไม่กู กูตลก
ไอ้เหี้ยเลย
หายแล้วไม่ได้สะอึกแล้วไป ตลกอ่ะ
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ไม่ต้องอย่าขยับ
ทำไม
อย่าขยับ อยู่นี่หวานจ่อย